แพท ณปภา ลุคนี้สีผมใหม่ น่ารักสดใสอย่างกับตุ๊กตา แพท ณปภาคุณแม่สาวแซ่บที่มักจะมาพร้อมกับลุคสุดเซ็กซี่ ทั้งชุดออกงานหรือชุดไปทะเล ล่าสุดทำสีผมใหม่สุดจึ้ง เห็นแล้วนึกว่าตุ๊กตา ดีกรีความแซ่บไม่แผ่วเลยสำหรับคุณแม่สุดสตรอง แพท ณปภา เมื่อมีเวลาว่างก็มักควงลูกชายน้องเรซซิ่ง ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเป็นประจำ โดยก่อนหน้านี้เพิ่งไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยามา ลงภาพสุดแซ่บพร้อมแคปชั่นสุดโดนใจ ล่าสุดคุณแม่แพททำสีผมใหม่ ลงภาพในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นอ้อนเบาๆว่าได้รับการตรวจสอบแล้ว สีนี้แฮชแท็กได้ไหมอะทำเอาเพื่อนๆดาราและแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ แวบแรกที่เห็นภาพ นึกว่าตุ๊กตาที่ไหน แต่ที่ไหนได้ แม่แพทนี่เองจ้า น่ารักอะ ไปชมจากภาพกันได้เลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ